สามราศีดวงดีจนน่าอิจฉา เขาว่ายิ่งแก่ยิ่งรวย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาตรวจเช็คดวงชะตาที่น่าอิจฉาค่ะ เป็นราศีนะคะที่ยิ่งแก่ยิ่งรวย เป็นสามราศีที่มีพรสวรรค์ แล้วก็มีเกณฑ์รวยในช่วงบั้นปลายชีวิตค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไป สามราศีที่ว่านี้ก็คือ หนึ่งราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่มั่นใจเด็ดเดี่ยว มีภาวะผู้นำค่ะ ชอบเป็นจุดสนใจแล้วก็ต้องการที่จะได้รับความเคารพนะคะ ความยอมรับจากผู้อื่น แต่บางครั้งนะคะ ความมั่นใจนี้ก็อาจจะกลายเป็นความหยิ่งยโส ทำให้ดูเป็นคนเจ้าอารมณ์ใจร้อน แล้วก็ไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะค่อยๆเข้าใจถึงความสำคัญของการเข้าสังคม แม้ว่าจะมีโอกาสรวยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงรักษานิสัยนะคะ ที่ถ่อมตนนะคะ เรียนรู้ที่จะเคารพแล้วก็เข้าใจผู้อื่นค่ะ สอง ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นคนรักอิสระ ชอบการผจญภัย ใฝ่ฝันนะคะ การค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบถูกจำกัดกรอบนะคะ ไม่ชอบการตีกรอบ ทำให้บางครั้งค่ะ เวลาที่สื่อสารนะคะ กับบุคคลอื่น สื่อสารกับคนอื่นนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยก็มักจะพูดตรงเกินไป ตรงไปตรงมานะคะ จนอาจดูเหมือนเป็นคนขวานผ่าซาก เป็นคนใจร้อน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะคะ ความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความกล้าหาญเนี่ย ในการที่จะลองคิดลองทำสิ่งต่างๆของชาวราศีธนูนะคะ จะนำพาโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสที่ไม่คาดคิดมาสู่พวกเขาในบั้นปลายชีวิตค่ะ ส่งผลให้มีแต่ชีวิตที่ร่ำรวยแล้วก็มั่นคงมั่นคงในช่วงบั้นปลายชีวิตค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ราศีตุลนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น ราศีนี้นะคะ เขาจะค่อยๆเรียนรู้ค่ะ ที่จะจัดการกับอารมณ์ของตนเอง แล้วก็เผชิญกับความท้าทายในชีวิตอย่างใจเย็นยิ่งขึ้นนะคะ ทักษะทางสังคมแล้วก็ความสามารถทางด้านการทูตของพวกเขาเนี่ยจะได้รับการพัฒนาแล้วก็นำไปใช้มากขึ้นค่ะ ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแล้วก็การทำงานมากขึ้น ชาวราศีตุลมีทักษะในการประนีประนอมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสมดุลนะคะระหว่างความสัมพันธ์ที่มีความสนใจที่หลากหลาย ทำให้พวกเขาค่ะได้รับความเคารพแล้วก็การสนับสนุนมากขึ้นในช่วงของบั้นปลายชีวิต นอกจากจะมีโอกาสนะคะเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินแล้วเนี่ย พวกเขายังสามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องการเงินอีกต่อไปด้วยค่ะ